ก็ตอนนี้อุ้มอยู่ที่ประเทศออสเตรียแล้วจ้า มันข้ามเขตเยอรมัน ฮัลโหลจุงกาสวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วคแมนดอย Channel คแมนเทรนเทรเองจ้า วันนี้อุ้มอยู่นอกสถานที่นะคะ ขอบอก <laughs> อย่างที่เพื่อนเห็นข้างหลังเนาะวิวที่สวยงาม อุ้มจะไปไหน อุ้มก็จะไปบ้านนอกจ้า ก็ปีนี้เป็นรอบที่สามแล้วเนาะที่อุ้ม จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศที่บ้านนอกเนาะว่ามันเป็นยังไง อีกอย่างก็ มันใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ซ่อมแซมช่างเขาให้ไป ไปดูแบบรับงานนะเนาะแบบว่าเขาจะส่งงานประมาณนี้เออก็ตอนนี้อุ้มอยู่ที่ประเทศออสเตรียแล้วจ้ามันข้ามเขตเยอรมันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นป้ายข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นเข้าเขตไปเมืองซาลซ์บวกแล้วเนาะซาลซ์บวกก็ เป็นของประเทศออสเตรียจ้ะโอเคส่วนเมื่อกี้อุ้มก็แวะไปซื้อ บัตรผ่านทางด่วนมาจ้าอันนี้สำคัญเนาะถ้าจะเอ่อ ขับรถเข้าประเทศออสเตรียก็ต้องไปซื้อบัตรผ่านนี่มาเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวปะ ไปบ้านกันเลยจ้าแล้วเดี๋ยวไปดูว่าอุ้มจะไปถึงบ้านไปถึงประเทศเซอร์เบียนกี่โมงกี่ยามเนาะถ้า รถไม่ติดถ้าไม่มีอุบัติเหตุข้างทางก็อาจจะใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงนิดๆโอเคจ้าไปกันเลยค่ะ ไปจ้าถึงบ้านแล้ว Dobar dan. Ups. เออตอนนี้เขาทำสวย สวย ทุกท่านสวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วค่ะแม่ด้อย Channel ค่ะแม่สรุนเองจ้าวันนี้เนาะมันก็เป็นวันที่สองแล้วที่อุ้มอยู่ในประเทศเซอร์เบียนเนาะประเทศเซอร์เบียนก็เป็นประเทศที่แฟนอุ้มแกเกิด แล้วแกก็ไปโตตอนอายุเจ็ดขวบกับคุณแม่ที่เยอรมันเนาะก็คุณแม่เอ่อได้ ย้ายครอบครัวไปทำงานที่นู่นแกก็เลยแฟนอุ้มก็เลยไปได้ไปโตที่นู่นเป็นคนเยอรมันเลยเนาะ ทีนี้บ้านหลังนี้ก็ได้มรดกมาจากคุณแม่อีกที่นึงเพราะว่าคุณแม่เสียชีวิตไปพ่อเป็นพ่อเลี้ยงแกก็แต่งงานใหม่เนาะบ้าน หลังนี้ <laughs> ก็เลย <laughs> ก็เลยได้เป็นของแฟนอุ้มจากเพื่อนๆก็ แฟนอุ้มกับอุ้มเราก็ตัดสินใจกันว่าโอเคถ้างานเรามาซ่อมแซมบ้านหลังนี้เพื่อที่จะว่าตอนที่แฟนอุ้มแกเกษียณก็มาอยู่นี่ห้าหกเดือนแล้วก็ไปอยู่เมืองไทยห้าหกเดือนเนาะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเอ่อ vlog นี้ก็เป็น vlog เอ่อ vlog ที่สองที่อุ้มอยู่ที่บ้านนอกประเทศเซอร์เบียนแล้วเนาะก็มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างเขาบอกว่าวันนี้แขกมาบ้านเยอะมากเลยตอนนี้ก็ จะหกโมงเย็นแล้วอุ้มเพิ่งมีเวลามาอัดคลิปเพื่อที่จะเอ่อ สวัสดีเพื่อนๆเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะโอเคจ้ะไปเลยค่ะ เก็บเกี่ยวข้าว
Majstor.
Meister, Gartenmeister.
Majstor.
Oh.
I don't know.
A sad trenutno i to.
Sehr heiß auch.
Katica! Ja sam to na to
On, nije.
Zu Urlaub war?
Nein, ich Der Joghurt ist wasserig geworden, guck mal.
Gdje
Mit, ich habe Salz reingetan.
Was?
Salz. Das ist normal, das ist so.
Neke se ninda staru.
Nimm mal den Teller weg. Teller.
Ve lava koro jene gel.
มีความเหมือนเมืองไทยมาก โอ้ย
Aj, aj, ma,
Ach so.
Die Kleine.
Warum?
Die sind kaputt sind, die sind zu trocken, sind dann auch keine Blüte und nichts.
Ach so. Aber wir können sie doch nicht kaputt machen, oder?
Kann sein, die sind kaputt. Ja?
Aber gut. Wenn sie alleine stellen, dann sie alleine. Sie umbringen.
Ej, Alize, weißt du mal.